จำฉันดีได้ไหม ยังไม่เห็นคลิปยังอยู่เลย
พี่ป๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่โอ๋ค่ะ เมียไม่อยู่ เออไม่เป็นไร พี่เอ๋
อ๋อพี่จอยเมื่อวานพี่ลงรูปคือรูปก้อย
ไม่ได้จับ
กระซิบบอกคนทำอยู่ว่า
เถียงกัน อย่างนั้นพี่ เขียน
คือยังไงนะคือสแกน
บอยมายัง มีใครมา อ๋อ ที่เห็น ลงกันนั่นเสียบอยไปงานสงฆ์อ่ะ
นี่อาโป
เชี่ยโคใช่ปะ ดูน้องซูมดูน้องซูม so smooth so smooth ตำรวจใช่อาโปป่าวะไอ้นั่นผู้จัดการ วงไดเขารู้จัก
บอยกำลังรถไฟฟ้าปะ ก็เลยว่า เพราะว่าเออว่ะทำไม <laughs> บอยกำลังรถไฟฟ้าปะ
พี่จีน่าก็บอกว่าพี่จีน่า
ก็เลยว่า เพราะว่าเออว่ะทำไม
มันเดินไปแล้วมันเดินไปถึงแล้ว
คุณ
พี่ป๊อก ต้องใส่แว่นแหละมองไม่เห็น
คุณ คันดังมากเลย มาสิ ไม่มี
คนอื่นนะ เฮียบอยมาแล้ว เฮียบอยลงมา
น่าจะหมดไหมอ่ะ ปวดฉี่อ่ะ ฉี่ก่อนนะ
มีคนด้านหลังเราไหมเรามองไม่เห็น อืม
สงฆ์ที่จะบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอกราบอนุโมทนาและ อนุโมทนาบุญ กับทางคณะเจ้าภาพและทุกท่าน มาณโอกาสนี้นะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ซึ่งเป็นคืนที่ 4 ของการบำเพ็ญกุศล บัดนี้พระสงฆ์ทั้ง 4 รูปเจ้าที่บริหารบริษัท EDF 559 จำกัดได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชา
ที่อยู่ไม่ใช่เลย
และทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ คุณปริยาวันภูวกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GDS 559 จำกัด ได้กรุณาให้เกียรติจุดเทียนธูปที่เครื่องทองน้อย เพื่อเป็นการเคารพศพขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ลองคัด
ครับเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจ วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสระเนนะสห ปรักขณัตถายาติสระเนนะสห ปัญจศีลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจ
ระนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ยะปฏิปันนโกปะเรติโตอะระหังอะระตายะปะโลอุปลาปะเดจิกันตปรมาติมันเต ติเมชาเยเก
ถ้ามันถึงเวลาแล้วพูดบ่อย ถ้าวันไหนถ้ามันนานเกิน
เอภะคะโลอุปลาปะเตจิกาตปรมันเต เตนวตะเรวันตัมเพโยสัจจิกันตุ ปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจวิ ปัจจโย
ครับพระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้เมตตาสวดพระอภิธรรมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน 16 ท่าน ได้กรุณาให้เกียรติถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล โดยจะเรียนเชิญครั้งละ 4 ท่านจำนวน 4 ชุดนะครับ ในชุดที่ 1 ลำดับที่ 1 ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณจินา โอสถศิลป์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GDS 559 จำกัด ลำดับที่ 2 ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณจิระมลิกุล กรรมการบริษัท บริษัท GDS 559 จำกัด ลำดับที่ 3 ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณปริยวรรณ ภูวกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GDS 559 จำกัด และลำดับที่ 4 ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวรรณฤดี พงศิทธิศักดิ์ กรรมการบริหารบริษัท GDS 559 จำกัด ขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านด้วยความเคารพครับ
เรียนเชิญเลยนะครับ